ลงคลิปใน TikTok แล้วไม่มีคนดูแก้แบบนี้ครับ อันดับแรกให้สังเกตและเช็คตามนี้ครับ ข้อ หนึ่ง หัวข้อจะต้องเรียกแขก ถ้าหัวข้อไม่เรียกแขก แขกที่เราต้องการก็ไม่เข้ามาหาช่องเราหรอกครับ คือวันนี้เราทำคอนเทนต์สเปซสปะแล้วไม่มีหัวข้อ คือคนไม่รู้เลยว่าโอเคจะเข้ามาเสพคลิปคุณทำไมในเมื่อมันไม่เกี่ยวกับเขา อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเขาเขาไม่เข้ามาครับ และข้อที่สองครับ เนื้อหาเนี่ยไม่ได้ถูกแก้ปัญหา เนื้อหาไม่ได้มีประโยชน์ คือพูดไปลอยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยคุณจะต้องทำมาเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับ เราไม่สามารถจับลูกค้าทุกคนได้หรอกครับ คุณจะต้องจับเฉพาะกลุ่มเท่านั้น เช่น จับเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป คน สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หรือเป็นคนที่เป็นข้าราชการ คนที่เป็นเอกชน หรือเป็นมนุษย์เงินเดือน อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็ลองทำคลิปแบบนี้ดู หรือคนที่ชอบกิน ชอบเที่ยว ชอบไปคาเฟ่ อันนี้ก็จะมีกิมมิคครับ สมมุติว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับที่แบบว่า เอ่อ เราชอบกินนะครับ เราก็แบบอาจจะทำอาหารนะครับ ให้คนเข้ามามีส่วนร่วมกับคลิปวิดีโอของเรา อันนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาหรือรายละเอียดคอนเทนต์ก็สำคัญมาก ขั้นต่อมาครับ คุณใส่แฮชแท็กมั่วครับ แฮชแท็กที่ใส่มีหลายคนอาจจะพิมพ์คอมเมนต์ถามว่าไว้กับโอป้านะครับ โอป้าก็ตอบในคลิปนี้เลยละกัน แฮชแท็กที่ใส่ควรจะเกี่ยวข้องกับเรานะครับ ไม่ใช่ว่าโอเค คุณเห็นว่าสมมติว่าคุณเป็นสายความรู้ digital marketing คุณไปใส่ติ๊กแฮชแท็ก TikTok พากิน อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปให้ตรงกลุ่มเป้าหมายครับ แล้ว TikTok เนี่ยไอตัวบอทที่เขาจับเนี่ยการที่ลงคลิปวิดีโอจะได้ไม่มั่วครับ คือบางทีเนี่ยคุณเป็นสายความรู้แล้วคุณไปลง TikTok สายกินนะเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ หรืออร่อยบอกต่ออย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณเป็นสายความรู้อาจจะใส่เช่น how to like นะครับ how to TikTok หรือ TikTok อยู่นี่ อันนี้เป็นต้น ถ้าคุณเป็นสายกินอ่ะใส่ไปเลยครับ อ่ะ แฮชแท็กกิน แฮชแท็กอร่อยบอกต่อ แฮชแท็กอาหารไทย อะไรก็ว่ากันไป ใส่แฮชแท็กให้ตรงด้วยครับ นี่ก็เป็นหลักคร่าวๆนะครับ ใน สาม ข้อนี้ที่ถ้าคุณทำเนี่ยก็จะช่วยให้คลิปคุณนะครับมีคนดูเยอะมากขึ้นสำหรับใครที่อยากจะปั้นตัวเองใน TikTok อยากจะสร้างตัวตนแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง โอป้ามีคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า TikTok Creator ครับทำให้คุณทำคลิปวิดีโอเป็นตั้งแต่แบบทำไม่เป็นเลยนะครับ แต่ละเครื่องมือจนทำคลิปเป็นหลายแบบ และเราก็มีการใส่ไอเดียให้คุณด้วยว่าในคลิปแบบนี้เราจะปั้นได้อย่างไรนะครับ เพื่อให้คนเนี่ยสนใจคุณ และเรามีสูตรการนำคอนเทนต์นางฟ้าให้ด้วย คอนเทนต์นางฟ้าคืออะไรครับ เป็นคลิปที่ลงไว้นะครับ แล้วสามารถดึงดูดผู้ติดตาม แล้วก็เป็นคลิปคุณภาพที่ TikTok ชอบนะครับ และเรามี recommend ให้คุณนะครับว่า TikTok ชอบคลิปแบบไหน ที่จะทำให้คุณมีผู้ติดตามทุกๆวันและโตเร็ว โดยที่คุณยังไม่ต้องยิง ad เลยนะครับ และเรามีสูตรในการทำกลยุทธ์การทำคอนเทนต์นะครับ เป็นหลักการตลาดและหลักการทำธุรกิจกับ TikTok อย่างถูกต้อง รวมถึงทำให้คุณขายได้ใน TikTok ด้วย คอร์สนี้นะครับไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ราคาเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณสนใจเหลือสิทธิ์เพียง ยี่สิบ คนสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณสมัครคุณจะได้สิทธิ์ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ capture หน้าจอนี้ไปแล้วกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์สมัครนะครับ และนะครับกด at sign OPPA ขีดลบตรงกลาง อี เอส ไอ เอ็น ครับ คุณจะได้ราคานี้เรายังอยู่ในช่วงสอนสดอยู่นะครับ คุณเข้าไปเรียนได้เลย และเรามีแบบฝึกหัดให้คุณไปฝึกทำด้วย และสำคัญครับ คุณจะทำเป็นในหลาย ๆ แบบ เพราะโอป้าทำแบบโอ้โหรวบรวมทุกแบบมาให้กับคุณ รวมถึงมีหัวข้อคอนเทนต์แจกให้กับคุณด้วยนะครับ ที่คุณจะแบบโอ้โหมีโพยในการคิดหัวข้อง่ายมากๆ และนี่เป็นเบื้องต้นเท่านั้นที่เราสอนใน TikTok Creator ยังมีเยอะกว่านี้อีก ไปเจอกันที่คอร์ส TikTok Creator สวัสดีครับ